นามสกุลพระโต อ่านโอ้ กระรอกเอาใหญ่ละ คนถวายก็ใจดีเหลือเกิน คนไปขุดมาปลูกก็ใจบุญเหลือเกิน คนจัดสวน เฒ่าแก่แข็งใจบุญ เจอคนถวายใจบุญ เหมาะกันเลย คนปลูกก็เต็มใจปลูกถวายจัดสวน ถวายต้นไม้ก็เต็มใจถวาย สองคนนี้ไปเจอกันก็พอดีเลยแหละเกิดเป็นสวนทิพย์ ลูกศิษย์ลูกหาก็ไปช่วยกัน หลายคนเอารถไปขนกัน สองแก้วสองคัน มีเขียนกันภัย แล้วก็พวก ของสมศักดิ์ดอกไม้หนึ่งคัน ลำพูนอุทิศทาคำหนึ่งคัน ภูผาตือโป้ยก่าย หนึ่งคัน ผากับกะหนึ่งคัน ไปกัน เต็มที่เลยของเฒ่าแก่แขกรถเฮียบหนึ่งคัน แต่ละคนแต่ละท่านก็ตั้งใจแล้วก็ของ เจยเดชนภัทราก็ไปช่วยกัน ดาบสุรศักดิ์ทองใบก็ไปช่วยกัน <coughs> ลงฐานคุณน้องก็ตามไปบริการถึงที่นู่น ไม่ให้อดเลย <coughs> ขุดกันก็ไม่ใช่ง่ายๆ มันลงเมื่อคืนจนดึกจนดื่นนี่ก็ยังไม่แล้วอีกจะเป็นลมตายกันก่อน มันต้นใหญ่โพด เครนก็จะยกไม่ไหว อืมแต่ละต้นนั้น เป็นตัน พอดีก็ถวายต้นใหญ่พอดีเหมาะกับพระโลภอย่างอาตมาด้วยยกเลยทีนี้ คนถวายก็ถวายก็เจอพระโลภโลภอย่างเราด้วยยกหลังแอะหลังแอ่นหลังหักตายก่อนแล้วโลภมาก ดีนะก็ถวายต้นละตันเนี่ยถ้าถวายต้นละร้อยตันเนี่ยจะไม่ ทับพระตายอยู่กลางทางแล้ว เหมาะกันเลย คนถวายก็เต็มใจถวาย เท่าไหร่เอาให้หมด พระก็เจอพระอย่างเราซะด้วยขี้โลภซะด้วยก็ชี้เอาเขาหมดอ่ะที อืมก็เลยบอกเหลือไปบ้างเหลือไปบ้างเอาโลภครึ่งหนึ่งก็แล้วกันอืม นั่น แต่ก็ใจบุญใจกุศลเหลือเกินเนี่ย พูดถึงความดี ไปเมื่อไหร่เดี๋ยวก็พูดคำเดิมนะ ตายแล้วขอไปอยู่ เฝ้าพระพุทธเจ้าที่พระธาตุจอมผา เนี่ยถวายทั้งไหนก็พูดอย่างนี้นะ พอโตเนี่ย แล้วก็จับ เงื่อนอันนี้แหละได้ ว่าเขา มีความศรัทธาเลื่อมใส อย่างแท้จริง ต่อพระธาตุจอมผาก็คือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นั่นแหละ ตายก็ไปอยู่นั่นแหละ อยู่เฝ้าพระพุทธเจ้าพระธาตุจอมผา ทำบุญถวายต้นไม้ เมื่อไหร่ก็จะพูดอย่างนี้แหละ เสมอ ความใจบุญนะของคนนะ ไม่ได้คิดเป็นอื่นนะ คิดถึงแต่พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ใจบุญแล้วไม่คิดไปอย่างอื่นแหละ ถ้าใจไม่เป็นบุญแล้ว คิดไปอย่างอื่น ความสุขของคนวัย วัยไม้ใกล้ฝั่ง ได้ทำบุญก็ย่อมยินดีปรีดา หวังอะไรก็หวังมาหมดแล้วนี่โลกอันนี้ พอโตนี่ เป็นอายุแปดสิบกว่าแล้ว เมียก็มีมาตั้งหลายคนแล้วนี่ เมื่อวานเนี่ยไปแซวเล่นเอาอะไรอีกเหรอเนี่ย ลูกก็มี บ้านก็มี หลานก็มีเต็ม เนื้อถึงแต่บุญแต่ทาน เป็นมัคคทายก นั่นแหละพูดถึงใจ ไม้ใกล้ฝั่ง ต้นอาจจะคดปลายอาจตรงนั่น บางทีตอนเป็นหนุ่มไม่ค่อยได้สนใจอะไรนักหนาเที่ยวติดเตร พอไม้ใกล้ฝั่ง ปลายกับตรงคิดถึงบุญถึงทาน สร้างบุญวาสนาบารมี <coughs> สร้างความดีกัน นี่พระธาตุจอมผาสร้างขึ้นมาจึงให้คนได้มีโอกาสทำความดี ได้มีโอกาสสร้างบารมี ได้มีอะไรก็เอานั่นแหละมาทำบุญ ต้นไม้มีอะไรเอาแรงเอารถ เอากำลังเอาข้าวปลาอาหาร อย่างที่พระพุทธเจ้าท่านสอนอันนังปานังวัฏทังยานัง มาลาคันธังวิเลปนัง ไทไสยวัสทังปดีปยัง ดานวัตถุอิเมดสะนะ ข้าวอันนังปานังกับน้ำวัฏถังผ้า ยานังก็ยานรถยนต์เนี่ย นี่ถวายพวกนี้เป็นบุญเป็นทาน ที่อยู่ที่อาศัยประทีป ก็คือไฟ เป็นทานวัตถุที่พระพุทธเจ้าทรงยกย่อง ใครมีอะไรก็เอานั่นแหละมาทำบุญทำทาน มาเป็นวัตถุทาน ดานะวัตถุอิเมดัสสะนะพระพุทธเจ้าท่านทรงแสดงวัตถุทานสิบประการ เริ่มต้นด้วยข้าวเนี่ยฉันข้าวเนี่ย ถวายข้าวผู้ให้ข้าว อันนโดพลโดจีโรเนี่ย ให้ข้าว ชื่อว่าให้กำลัง ให้เรี่ยวแรง ให้ประทีปชื่อว่าให้แสงสว่าง นั่นแหละท่านก็สอนเอาไว้ นี่พวกเราทั้งหลายมีอะไรก็เอานั่นแหละ งัดเอามาทำบุญกันทำทานกันสร้างความดี สร้างบารมีกัน เป็นประโยชน์กับชีวิตของเราเป็นอย่างยิ่งทีเดียว เพราะอะไรถึงต้องทำเพราะสมบัติเหล่านั้น มัน ติดตามตัวเราไปไม่ได้มันได้ใช้แต่แต่ตอนเป็นมนุษย์นี้เท่านั้น จึงต้อง เป็นสมบัติในชาตินี้และก็ชาติหน้าสมบัติชาตินี้คือจิน รักษาตัวเองให้มีเรี่ยวแรงกำลัง รักษาตัวเองให้ดูดี ดูสวยดูงามดูเรียบร้อย ให้ตัวเองสุขสบาย มีเงินมีทรัพย์ เพราะว่าการเกิดเป็นมนุษย์เป็นของยาก จะมาทำลายตัวเองง่ายๆไม่ได้ต้องรักษาเนี่ยหมายถึงความเป็นชีวิตอยู่ในปัจจุบัน จากนั้นก็การข้างหน้าที่จะต้องไปเกิดในชาติหน้า พูดชัดๆเลยเกิดชาติหน้าต้องอาศัยบุญ อาศัยความดี <coughs> นี่จึงต้องให้ทำบุญเอาไว้ ให้เป็นประโยชน์ ในเนื้อหนังมันก็กินแล้วมันก็ต้องตายต้องทิ้งส่วนบุญ มันยังไปตาม อย่างที่ท่านบอกเอาไว้นะ วัวควาย วัวควายเนี่ยเอาเลี้ยงไว้ก็ใช้งานไถ ตายไปเนื้อหนังยังให้ผล แต่ว่าคนเราตายไปนี่ เนื้อหนังไม่มีประโยชน์อันใด ให้เอาบุญเอาความดี ให้สร้างไว้ท่านถึงมีประโยชน์สองอย่างพระพุทธเจ้าท่านสอน ประโยชน์ในโลกนี้ กับประโยชน์ในโลกหน้า ประโยชน์ในโลกนี้คือปัจจุบันนี้ ต้องมีความหมั่นความเพียรความขยัน มีการศึกษาประพฤติปฏิบัติ ให้ตัวเองมีความสุขทั้งกายทั้งจิต ประโยชน์ในโลกหน้า คือสัมปรายภพอาศัยใบบุญใบทาน ศีลสมาธิที่ตัวเองได้ปฏิบัติ <coughs> นั้นท่านถึงแบ่งไว้สองอย่าง ประโยชน์ในปัจจุบันกับประโยชน์ในการข้างหน้า ผู้ฉลาดพึงถือเอาประโยชน์สองอย่างนี้ให้ได้ อย่าเอาประโยชน์แต่ชาตินี้กินอย่างเดียว หาอย่างเดียว โดยไม่นึกถึงบุญถึงกุศลท่านเอาประโยชน์ในชาติหน้าด้วย นั่นแหละเป็นข้อประพฤติปฏิบัติ ใครเอาประโยชน์ทางใดทางหนึ่งก็ถือว่าเสียประโยชน์ ฉะนั้นจึงต้องทำประโยชน์ทั้งสองอย่างให้ถึงพร้อม นั่นพระองค์ทรงแสดงเอาไว้ นี่เราทั้งหลายก็ควรได้คิดได้อ่าน ประโยชน์ปัจจุบันเรา ถึงพร้อมหรือยัง ประโยชน์การข้างหน้าเรามีหรือยัง ประโยชน์ในปัจจุบันก็มีบ้านมีเรือนมีครอบมีครัวมีเงินมีทองมีทรัพย์มีสมบัติบ้าง ไม่ถึงกับว่าเป็นคนทุกข์จนทนโลกเป็นทุกขตะเข็ญใจ มี พอมีอะไรก็มีพอได้กินได้ทานได้ใช้ ไม่น้อยหน้าน้อยตา จนเป็นที่น่ารังเกียจเหยียดหยาม ปัจจุบันก็พอตัวแหละ ถึงไม่ร่ำไม่รวยก็ช่าง แต่ก็พอตัว กับชาติมนุษย์ นี่ประโยชน์ปัจจุบันนะ มีบ้านมีเรือนเป็นต้นประโยชน์ข้างหน้าคือทานศีลสมาธิด้านจิตใจ เพราะว่าบ้านเรือนมันแบกหามไปด้วยไม่ได้มันได้ใช้นอนปัจจุบันนั่นแหละ ได้ใช้ในชาติปัจจุบันนั่นแหละ ทีนี้พอตายไป บ้านเรือนนี้ อาศัยบุญอาศัยความดีที่ทำไว้เท่านั้น เป็นวิมานทิพย์เป็นของทิพย์ นั่นแหละเป็นของอันประเสริฐพระจึงให้เปลี่ยนจากของหยาบเป็นของละเอียด เอาเงินไปทำบุญนี่ไม่ได้หมายความว่าเงินจะตามไปนะ แต่เป็นสมบัติอันเป็นทิพย์ที่ได้ทางด้านจิตใจ เมื่อนึกถึงอันใดก็จะได้อันนั้นเรียกว่าทิพยสมบัติ ไม่ต้องหิวโหย ไม่ต้องโหยหา เพียงแต่นึกเท่านั้น มันจะได้สมใจดังปรารถนา นั่นสัมปรายภพนี่เรียกว่า ในภพหน้า ท่านถึงให้ตั้งตนไว้ชอบในสองอย่างสองประการคือประโยชน์ในปัจจุบัน กับประโยชน์ในการข้างหน้า นี่แหละการบุญการทาน ยกให้ฟังถึงว่าโยมเขาถวายต้นจันผา พอใหญ่โตบอกว่าถ้าตายไปก็ไปอยู่กับพระธาตุจอมผาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ นั่นหมายถึงประโยชน์ในการข้างหน้า ตั้งจิตไว้ชอบ ตั้งจิตไว้ดี ไม่สเปะสปะ ไม่รู้จะไปทางไหนมาทางไหน ตัวเองจะตายไม่รู้เลย รู้แต่ว่าเจ็บรู้แต่ว่าปวดรู้แต่ว่าทรมาน รู้แต่ว่าไม่อยากตายกั้น ใจเอาไว้ไม่อยากตายแต่ก็ตาย ถ้าผู้รู้ประโยชน์ในการข้างหน้าพึงตั้งจิตให้มั่นต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ภาวนาไว้ในใจเอาตายก็ตาย ทิ้งก็ทิ้งร่างอันนี้ จากร่างนี้ไปสู่ร่างใหม่ เรายังมีกิเลสอยู่ เอาตั้งจิตไว้กับพุทโธ เมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถ มีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง รักษาศีลให้บริสุทธิ์ ทำใจให้เที่ยงตรงมั่นคง นั่นแหละพระพุทธเจ้าจึงทรงแสดงเอาไว้ เป็นหลักธรรม ให้ทุกคนได้ยึดได้ประพฤติปฏิบัติ เมื่อใครประพฤติปฏิบัติก็มีที่เกาะที่เกี่ยวที่พึ่งที่อาศัย ใจก็มีธรรมไม่ว้าเหวเดียวดาย คนไม่มีบุญมีทานไม่มีศีลก็ไปเดียวดายว้าเหวอยู่ในหม้อนรกนั่น ไม่ได้มีความสุขกายสบายจิตแหละ มีแต่ทุกข์แผดเผา นั่นพระพุทธเจ้าท่านจึงสอนเครื่องป้องกัน นรกป้องกันกิเลสป้องกันความชั่วหยาบ ให้หมั่นประพฤติปฏิบัติคุณงามความดีทำประโยชน์ในโลกนี้อุทานสัมปทามีความหมั่นขยันหาทรัพย์สมบัติ หาความดีพร้อมไปอารักขสัมปทา หาเงินแล้วรู้จักรักษามันไว้ด้วยหาความดีและทำความดีรู้จักรักษาความดีไว้ด้วยอย่าให้มันเสื่อม กัลยาณมิตตตา <coughs> รู้จัก เข้าหาพระเจ้าพระสงฆ์พระอริยเจ้า เข้าไปฟังเทศน์ฟังธรรมได้ยินได้ฟังธรรมะอริยะอันประเสริฐคบสัตบุรุษผู้สูงสุดผู้ดี คบคนดี จากนั้นก็เลี้ยงตัวเองด้วยศีลด้วยธรรม สมะสม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลาย อย่าลุ่มลุ่มดอนดอน การปฏิบัติก็สม่ำเสมอวาจาก็สม่ำเสมอ ต้นกับปลายพูดให้มันตรงกันตรงกัน อย่าพูดคดพูดเคี้ยวเลี้ยวลดหลอกลวงนั่น ท่านสอนเอาไว้นั่นนะนั่นประโยชน์ในโลกนี้เกิด จากนั้นก้าวไปสู่โลกหน้า นั่นทานทำเอาไว้เป็นประโยชน์ทั้งโลกนี้โลกหน้า ศีลเป็นประโยชน์ทั้งโลกนี้โลกหน้าป้องกันตัวไม่ให้ไปทำชั่ว สมาธิก็เป็นประโยชน์ทั้งโลกนี้โลกหน้า ปัญญาการพิจารณาสังขารทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นประโยชน์ทั้งสองโลก เนี่ยศาสนธรรมก็เกิดความดีก็เกิด นั่นแหละท่านสอนอย่างนั้นยกมาให้ท่านทั้งหลาย ได้ยินได้ฟังพระพุทธเจ้าท่านถึงเป็นประโยชน์ทั้งสองด้านสองทาง เอาแต่ทางเดียวไม่ได้ เอาแต่ทางเดียวหาอยู่หากิน หาเป็นหาตายนั่นแหละดิ้นกันพลดพลาดพลดพลาดอยู่ เลยไม่ได้ประโยชน์เลยก็หลงโลกอะสิ หลงโลกแล้วก็รกโลก เกิดมาตายเปล่าเป็นโมฆะบุรุษสตรี เป็นโมฆะไม่ได้ความดีอันใดพระพุทธเจ้าท่านก็โอ้นี่โมฆะบุรุษโมฆะสตรีนะเนี่ย นางนี่นายนี่ นี่นางไอ้นายนี่โมฆะ ตายายนี่โมฆะไม่ได้มีประโยชน์ทั้งโลกนี้โลกหน้า เพราะไม่ได้ประพฤติปฏิบัติตัวของตัวเองเลยนะเป็นโมฆะคนนะ พระพุทธเจ้า จึงสอน อย่าเป็นโมฆะ คนไม่โมฆะก็คือคนไม่ยากจนในทางศีลทางธรรมนั่น ศีลก็สะอาด ใจก็มีศรัทธาในพระเจ้าพระสงฆ์จิตก็ตั้งไว้ตรงอดาลิโดหิตังอาหุอโมคันตัสสะชีวีตังเนี่ย เป็นผู้ไม่เปล่าจากประโยชน์เป็นผู้ไม่เป็นโมฆะ โดยเฉพาะผู้มีศีลมีศรัทธา มีความเคารพความเชื่อความเลื่อมใส เห็นตรงเห็นชอบ นี่แหละผู้ประกอบในการบุญอย่างนี้แหละ ชื่อว่าผู้ เข้าไปตั้ง พระพุทธศาสนาไว้ในใจของตัวเองเต็มที่ นี่แหละพูดให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง